สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่ประเทศจีนนะคะ เมืองบ้านเกิดพ่อเราต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้างเราเพิ่งทำตามมาทุกคน ผักดองอร่อยกว่าปลา
ของดองแกกินได้อ่ะ นิดนึง
เพราะใส่หอยนางรมที่นี่จิ้มอะไร เฮ้ย รวยแน่ทุกคน วัดเหมือนในซีรีส์จีนเลย
ไหว้ให้ถูกสิ
มีอาจารย์
ไหน
มันคนละที่กันนะแค่เดินทะลุมา ไปที่เมืองซัวเถาหรือว่าซันโถเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อนะนี่พี่สาวเบาบินไปถึงแล้ว อันนี้เบาบินตามไปคนเดียว ตอนนี้ที่จีนก็เปิดให้คนไทยวีซ่าฟรีแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าเขายากไหมจะเป็นยังไง แต่เบาเตรียมเอกสารมาเยอะมากทุกคนแบบเป็นปึ้งอ่ะเดี๋ยวเบาเข้าไปแล้วเดี๋ยวเบาให้ดูว่าเบาเตรียมเอกสารอะไรมาบ้าง ตอนนี้ต้องไปเช็คอินก่อน ตอนนี้บาเข้า gate มาแล้วนะคะทุกคนเรียบร้อย เดี๋ยวกำลังรอขึ้นเครื่องละ ระหว่างรอบาก็มาให้ดูว่าบาต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้าง ต้องปริ้นออกมาทั้งหมด อันแรกก็คือบาเอาใบรับรองแพทย์มาด้วย เพราะว่าบาเพิ่งทำตามาทุกคน อันนี้เพิ่งวันที่2แล้วก็บินเลย ทุกคนอย่าขำหน้าบานะ แล้วก็ปริ้นตั๋วเครื่องบินไปกลับ เมื่อกี้บาโดนขอตั๋วกลับ เพราะว่าเขาไม่เห็น flight บินกลับของบาวตอนเช็คอินนะคะ เพราะว่าบาวกลับจากฮ่องกงไม่ได้กลับจากจีนบาวไปจีนก่อนแล้วก็นั่งรถไฟไปฮ่องกง แล้วก็บินกลับจากฮ่องกง ก็คือต้องมีทั้งตั๋วเครื่องบินขาไปที่ปริ้นมา แล้วก็ตั๋วรถไฟจากจีนไปฮ่องกง แล้วก็ตั๋วจากฮ่องกงกลับไทย ก็คือปริ้นมาทั้งหมดแล้วก็เอาให้พี่ที่เคาน์เตอร์ดูตอนเช็คอินนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก ใบรับรองการทำงาน นี่แผนเที่ยว อันนี้พี่สาวบาทำให้ แล้วก็ booking ที่พักนะคะ ที่พักที่จีน แล้วก็ที่พักที่ฮ่องกงทั้งหมด แล้วบาก็เปลี่ยนนามสกุลด้วย ปริ้นสำเนาไปที่เปลี่ยนนามสกุลมาเผื่อ อ๋อ แล้วก็ไปที่จีนเอกสารทั้งหมดไฮไลท์ชื่อไว้ด้วยนะ ไฮไลท์ชื่อนามสกุล ชื่อโรงแรม วันเช็คอินกับวันเช็คเอาท์ของโรงแรม ต้องไฮไลท์ไว้เพราะว่าที่จีนเขาอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เอกสารก็มีประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวบาเข้าตม.จีนไปถึงที่นู่นแล้วเป็นยังไงต่อ แล้วเดี๋ยวบามาบอก เดี๋ยวตอนนี้มาไปขึ้นเครื่องแล้วทุกคน เขาเรียกแล้ว เดี๋ยวตกเครื่อง รถไฟ
เดี๋ยวหลงทาง
ฉันไม่หลง
สาวน้อยมาไกล
ตอนนี้มาถึงที่สนามบินจีนแล้วนะคะ สนามบินเจียหยาง แล้วก็เดี๋ยวไปที่ซัวเถาต่อเลย ตอนนี้พี่สาวเบามารับแล้ว เมื่อกี้ตม.ไม่มีเลยเลยทุกคน เขียนใบกรอกเข้าประเทศปกติ แล้วก็ติ๊กว่าวีซ่าฟรี ตอนที่เข้าไปในตม.เขาก็แค่ถามว่ากลับวันไหน มากี่วันมาทำอะไร ปกติเลย แต่ว่าของเบาโดนนานหน่อยเพราะว่าหน้าเบาแบบไม่เหมือนในพาสปอร์ต 100% เพราะว่าเพิ่งมาทำตามมาได้2วัน มีใบรับรองแพทย์ที่เบาเตรียมมา แล้วก็เบาเปิดรูป before after ให้เขาดูเลย แล้วเขาก็ขอ ID card ของไทย บัตรประชาชนไทยประมาณนี้ทุกคน แล้วก็เข้ามาได้เลยง่ายมาก เดี๋ยววันนี้เราจะพาเที่ยวซัวเถาเมืองบ้านเกิดพ่อ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้มาที่ห้างว่านเซี่ยงเฉินเฉิง ว่านเซี่ยงเฉิงเพราะว่าห้างนี้มี Pop Mart เดี๋ยวจะมาดู Pop Mart ที่ห้างนี้ก่อน รวยแน่รวยแน่ เนี่ย03ได้ตั้ง1 ล้านนะ
ทำไมไม่เปลี่ยน3เป็น5
เนี่ยได้ตั้ง10,000อ่ะ มาม้าศูนย์แล้วม้า05แล้วเปล่า เฮ้ย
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 เฮ้ย ได้กี่หยวน
05
ห้า เฮ้ย
500 ล้าน
50 โอ้ย
โอ้โห เฮ้ยแต่ก็ได้คืนทุนนะไง
คืนทุนแล้วครับ
มาม้าต้องเรียกมาม้าบ่อยๆเห็นไหมล่ะ
ว่าอีหยังวะ
ได้50คืนทุน
50 หยวนนะ
มาม้าบอกว่าเอาไปเล่นต่อ ไปที่สองม้าบอกให้เล่นต่อเพราะเมื่อกี้ให้ทุนคืนมาแล้วนี่มันต้องได้จากข้างบนใช่ไหม03เมื่อกี้03 100 ล้าน
ล้านหนึ่ง นี่อะไร
44
44อ่ะ ใบนี้คิดว่าจะได้เท่าไหร่คะ
1 ล้าน
ล้านเท่าไหร่
ล้านหยวน
อ๋อ
ศูนย์มาละศูนย์มาละ02นี่ไง
มามา
ดูเงินได้เท่าไหร่
ดูเงินดูเงิน50อันนี้แหละ
เออ
03มาบอกว่าเลิกเล่นได้แล้ว
ม้าบอกให้มักน้อย
เอา อันนี้ทุนก็ไม่ได้ละ
เหลืออีก2อันคิดว่ายังไงคะ
ใช่ ไม่น่าได้แล้ว แต่ตังค์หมาม้าไม่ใช่ตังค์หนู มีแล้วใช่ไหม
ได้มาเท่าไหร่คะ
ศูนย์ มาบอกว่าเมื่อกี้ให้ไปแล้วไงทุนคืนอ่ะ ก็เล่นต่อ2 หยวนอันนี้กดเลขลอตเตอรี่
อ่า
อันนี้กดเลข 5ตัวใช่ไหมแล้วก็อันนี้2ข้างล่าง
มาเลือกจ้ะ
อันนี้แหละ 1,000 ล้าน
ใช่
มา อุ้ยอุ้ยเต็มเร็วจัง
สองตัวข้างล่าง
เลขที่เลือก
อันนี้คือหนึ่งชุดอะ
อันนี้หนึ่งชุด ติดพนันวะ ฉันจะจ่ายเองค่าหวยอ่ะเงินมาม้ามาแน่อันเนี้ย
5ใบแล้ว ได้ไหม
เงินเก่าไหมล่ะ รวยแน่ทุกคน
นี่
อันนี้คือใบที่ได้มาคืนนี้เริ่มเลขออก3 ทุ่ม มาดูว่าเราจะรวยไหมอันนี้มาต้องให้ละนะหวยเลขอ่ะ ตอนนี้มากินข้าวที่ร้านไทเออร์นะคะ ที่เปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นร้านอาหารจีน เป็นปลาต้มผักกาดดอง ที่นี่แบบถูกมาก ถูกกว่าที่ไทย แต่มาลองชิมที่ไทยก็ไม่เคยกิน แต่เรามากินที่จีนเลย
นี่ ก็กินระวังเผ็ด
ชิมน้ำซุปก่อน กิน
อืม ข้าวเหนียวนี้มานะ
อืม อืม
อ๋อชิมยังอันนี้คืออะไรอ่ะ
ซุปอร่อยมาก ซุปมันเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะแต่ไม่รู้ที่ไทยรสชาติเหมือนกันไหม
อันนั้นแพงอ่ะ
อืม อร่อย ที่ไทยแพงใช่ไหม
อืม
เรามาลองปลากัน ปลามันดูสดมากเลย
มันเม็ดนะอืม
อืม อืม
นี่เผ็ดจัดเลย
ปลานุ่มมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าผักอร่อยกว่าปลา
อืม อ่ะ
ผักดองอร่อยกว่าปลา
ของดองแกกินได้อ่ะ นิดนึง อย่ากินเยอะ
อืม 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 ผักอร่อยอ่ะ นุ่มๆ อันนี้เป็นทะเล ถนนทะเลญาติพามา วิวสวยมาก เอ้ย มีอันนั้นด้วย ซันฟาน เป็นไงล่ะ ลมโตกูเจหลี่เจียวสมา
叫姑姑，这叫东海岸，
ตา
东海岸。
ต้องหายอ่าน ตอนนี้มาที่เมืองเก่าของซัวเถา เมื่อก่อนตรงนี้แบบเป็นเมืองเป็นตึกเก่าเลย อันนี้เขาทำใหม่ ก็คนแบบมาถ่ายรูปเยอะมาก เหมือนเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่นี่เลย ถ้ามาต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะ อืม ท้อ กินแล้วท้อเลย แต่อร่อยนะ แต่ว่ามันกัดยากมากเลย อืม แต่ไม้นี่จิ้มเองนะ เพราะตอนแรกไม่อยากใช้มือ อันนี้คือ ลิปสติกเลอะ สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้เช้าวันที่เท่าไหร่ วันที่2นะ ญาติพามากินก๋วยจั๊บนะคะร้านนี้ เขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังในซัวเถาเลย ต้องมาลองกินก่อน ตายังเขียวเลยอะแต่ตามันไม่บวมแล้วนะ เค็มๆหวานๆอันนี้คือไส้
มา ขอเลือกเยอะตี เยอะตี
เฮ้ย
哎呀，没得无食就食。
อืม อร่อย ไม่ต้องปรุงเลย ตอนนี้ญาติมาพามาอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองว่าเถาโจววัดชื่ออะไรนะไทเหวียนวันนี้เป็นแผนที่ไม่รู้ว่าไปไหนเลย วัดเหมือนในซีรีส์จีนเลย เขาไหว้กันรอบทิศเลยนะ เจ๊ทำผิดนะ เจ๊ถือธูปผิดอ่ะ
ถือตามของเราไง
เป็นไงล่ะ เอานิ้วโป้ง
ไหนไหน
นี่ไง
ไหว้ให้ถูกสิ
มีอาจารย์มีอาจารย์
ไหนไหนอาจารย์ ทำยังไง เอออ่า
นั่นไงนั่นไง
อ่ะ ไหนถูกไหม
นิ้วชี้เหรอ เป็นเหมือนหัวใจวะ
ถูกไหม
เออ นี่ไง
เอาว่าให้ถูกทิศนะเริ่ม เอาหนึ่ง เอาอีกที
ทำตามคน อู้ อู้
เป็นไงคะ
ได้บุญ <laughs>
สำเร็จไหมคะ อืม ว่ายังไงก็ได้ อันนี้เรียนดี
อะไรรวย
อันนี้กับอันนี้มีคำว่าเงินเฮ้ยอันนี้ธุรกิจดี
อ่ะ
ดีกะ
เย่ถ้าอันนี้เสร็จแล้วเขียนชื่อ
โชว์ชื่อหน่อยจ้ะ
เฉินซื่อหานเป็นไง
ไหนจ๊ะ
ก็ต้องเอามาทำขวัญใช่ไหม
ค่ะพูดดีๆนะจ๊ะ
ต้องขอพรด้วยใช่ไหม
จ้ะ เอาเข้าหัว สามครั้ง รวยสุดๆละ อืม ไปจ้ะ
耶，你可以。
ตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้วมาเดินในเมืองนะคะ เมืองเฉาโจวเหมือนเป็นเมืองที่เอาไว้ทำแบบแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาอะไรแบบนี้ เมื่อกี้เดินออกมาจากประตูนี้นะคะคือเมืองเก่าพอเดินออกมามันก็เป็นสวนเลยทุกคนเหมือนคนละที่กันเลยแค่เดินทะลุออกมา เขายิงอะไรกันก็ไม่รู้น่ะ เจ๊ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรอะกวางจี้เฉียว ใช่ มันจะเดินข้ามไปได้ แต่ข้ามไปแล้วก็ต้องเดินกลับมาก็เลยไม่ข้ามนะ <laughs> เพราะว่ามันร้อนอะแล้วก็ถ่ายรูปแค่ฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินกลับไปที่รถเลย ไปไหนต่อ มากินข้าวร้านอาหาร แต่เป็นร้านอาหารทะเลที่แบบสดมากเมื่อกี้ มันยังไม่ตายเลย มันเป็นทำแบบปรุงแบบจีนอะ ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านแบบชิลๆ
我们经历袂带，袂带。
น้ำจิ้มที่นี่เหมือนน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ครับหอยนางรมที่นี่จิ้มอะไร จิ้มวาซาบิกับซีอิ๊วหวาน
啊，是啊是啊，伊都讲无用的。
แต่อร่อยนะ กลับมาจากทะเลแล้วนะคะ อันนั้นคือญาติแค่พาไปแวะไปดูเฉยๆ ไม่ได้ลงหาดเพราะว่ามันร้อนมาก เขาบอกว่าเดี๋ยวดำแต่ทะเลที่นี่สวยมากเลยอะถ้าเบามาเองเบาคงลง ตอนนี้อยู่ที่วอลมาร์ทพี่สาวว่าอยากกินเฮทีแล้วสาขาอื่นแบบคนเยอะมากอะแต่ว่าสาขานี้คือไม่มีคนเลย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะสมคำล่ำลือไหม เพราะพี่สาวว่าเดี๋ยวไปฮ่องกงแล้วเดี๋ยวเฮทีคนน่าจะเยอะ แล้วอันนี้เบาผ่านหลายที่และเฮทีที่นี่ก็คือคนเยอะทุกที่จริงๆ แล้วมาเจอที่นี่คือไม่มีคนเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า ให้ชาเดี๋ยวเรามาลอง อร่อยเราสั่งแบบมีชีสข้างบนแล้วก็มีชานมไข่มุก อร่อยคล้ายๆนี่แหละโรตีที่ไทยอ่ะ มาต้องกินนะอันเนี้ย อร่อยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากจีนแล้วนะคะกำลังจะออกจากซัวเถาแล้วเดี๋ยวไปฮ่องกงต่อ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟจากจีนไปฮ่องกงรอติดตาม EP ต่อไปเลยทุกคน เฮ้ย